สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูเอเช่นเคยนะคะ ในวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะ ของโรงเรียนชั้นป.4 เรายังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะคะ ก่อนอื่นเลยครูขอทบทวนนะคะ เรื่องการอธิบายอัลกอริทึมนะคะ แบ่งเป็น3แบบนะคะคาบที่แล้วเราเรียนกันแล้วนะคะ เกี่ยวกับการแสดงอัลกอริทึมด้วยข้อความและด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode นั่นเองนะคะ ส่วนวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนนะคะ เกี่ยวกับการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart นะคะ มาดูกันเลยนะคะ การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานนะคะ สามารถแบ่งได้2แบบนะคะ แบบที่1ก็คือแบบโครงสร้างเรียงลำดับนะคะ และแบบที่2ก็คือการสร้างทางเลือกนั่นเองนะคะ แบบที่1การเรียงลำดับเนี่ยมันจะเป็นผังงานแสดงขั้นตอนเรียงลำดับตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายไปเรื่อยๆ ส่วนแบบที่2นะคะก็คือแบบโครงสร้างทางเลือกนะคะ แบบผังงานโครงสร้างทางเลือกนี้นะคะ จะเป็นผังงานที่ใช้แสดงทางเลือกในการตัดสินใจนะคะ มีสัญลักษณ์เกี่ยวกับการตัดสินใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ การแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานหรือ flowchart เนี่ยนะคะ ทั้ง2แบบเลยไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเรียงลำดับหรือโครงสร้างทางเลือกนะคะ จะต้องใช้สัญลักษณ์นะคะ ซึ่งมีความหมายแตกต่างกันนะคะ ต่อมานะคะมาดูค่ะ กิจกรรมฝึกทักษะนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โจทย์เขาบอกว่ากุ๊กไก่ต้องการตรวจสอบจำนวนที่มีค่ามากที่สุดจากจำนวน2จำนวนนะคะ โดยเติมสัญลักษณ์และข้อความภายในผังงานให้สมบูรณ์ นักเรียนช่วยกุ๊กไก่นะคะ ตรวจสอบหน่อยนะคะ แล้วเขียนผังงานลงไปในสมุดของตัวเองนะคะ สัญลักษณ์แรกนะคะก็คือเริ่มต้นนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็ป้อนจำนวนที่1 แล้วก็ป้อนจำนวนที่2นะคะ แล้วเข้าสู่กระบวนการพิจารณาเพื่อตัดสินใจทางเลือกนั่นเองนะคะ ว่าถ้าจำนวนที่1มีค่ามากกว่าจำนวนที่2 ให้แสดงผลออกมาเป็นคำว่าจำนวนแรกมากกว่าจำนวนที่2นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเราก็มาพิจารณาต่อค่ะ ว่าจำนวนที่1นะคะเท่ากับจำนวนที่2หรือไม่นะคะ ถ้าใช่ก็ให้แสดงผลว่าจำนวนที่1เท่ากับจำนวนที่2นะคะ ส่วน กรณีสุดท้ายนะคะก็คือจะแสดงผลว่าจำนวนที่1น้อยกว่าจำนวนที่2นะคะ จากนั้นก็เป็นการจบการทำงานเห็นว่าจากโจทย์นะคะเขาจะให้แสดงผลแค่2ข้อความนะคะ ก็คือจำนวนแรกมากกว่าจำนวนที่2 แล้วก็จำนวนที่2มากกว่าจำนวนแรกเท่านั้น แต่หลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบ2จำนวนนะคะ จะเกิดขึ้นได้3กรณีก็คือกรณีที่1จำนวนที่1มากกว่าจำนวนที่2กรณีที่2ก็คือจำนวนที่1เท่ากับจำนวนที่2และกรณีที่3ก็คือจำนวนที่1น้อยกว่าจำนวนที่2นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะใช้แบบฝึกหัดนะคะรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะเล่มนี้นะคะเปิดไปหน้าที่2เลยค่ะในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะคะเขาก็จะสรุปสาระสำคัญไว้ให้นะคะว่าการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันโดยใช้อัลกอริทึมนะคะจะช่วยให้เราสามารถแก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะคะสำเร็จได้อย่างรวดเร็วและไม่สับสนกับวิธีการแก้ปัญหานะคะเนื่องจากมีการใช้เหตุผลเชิงตรรกะนะคะในการคัดเลือกวิธีการแก้ปัญหาเพื่อที่จะได้วิธีการที่ดีที่สุดนะคะโดยมีลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะคะอธิบายกิจกรรมต่างๆไว้ได้ชัดเจนนะคะเขาสรุปย่อๆนะคะตามโฟลว์ชาร์ตนะคะ ก็คือการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมมี3แบบนะคะแบบที่1ก็คือด้วยข้อความแบบที่2ด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode และแบบที่3ด้วยผังงานหรือ flowchart นั่นเองนะคะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนทำความเข้าใจในส่วนของเนื้อหาสรุปสาระสำคัญของหน่วยที่1นะคะตามในหน้าที่2ของเล่มแบบฝึกหัดนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะมาถึงใบงานของเรานะคะในครั้งนี้นะคะครูอยากจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะแบบฝึกหัดวิชาเทคโนโลยีในหน้าที่3นะคะ ซึ่งให้นักเรียนเนี่ยทำลงไปในเล่มแบบฝึกหัดเลยนะคะโดยที่ให้ใช้ดินสอก่อนนะคะ มาดูค่ะแบบฝึกหัดในหน้าที่3นะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนพิจารณาภาพที่กำหนดแล้วเติมภาพที่หายไปลงไปในกรอบให้ถูกต้องนะคะข้อที่1นะคะภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ พิมพ์ดีดใช่ไหมคะภาพที่2เป็นภาพ หน้าจอหรือทีวีนะคะภาพที่3นะคะในช่องที่3เนี่ยมันหายไปนะคะ ภาพที่4เป็นพิมพ์ดีดภาพที่5เป็นหน้าจอทีวีภาพที่6เป็น คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนั่นเองนะคะ ซึ่ง ภาพไหนนะคะที่ หายไปนะคะภาพลำดับที่3หายไปคือควรที่จะใส่ภาพอะไรคะนักเรียนควรที่จะวาดเป็นภาพอะไรคะ มันควรที่จะเป็นภาพโน้ตบุ๊กถูกไหมคะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก นะคะ ดูตัวอย่างนะคะวิธีการทำนั่นก็คือให้นักเรียนเนี่ยวาด ภาพคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กพร้อมกับระบายสีลงไปในช่องที่หายไปได้เลยนะคะนั่นคือตัวอย่างนะคะแล้วนักเรียนก็ทำในข้อต่อๆไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะให้นักเรียนทำแบบฝึกนะคะในหน้าที่4นะคะข้อที่2เขาบอกว่าพิจารณาภาพแล้วลาก เส้นจากลูกศรที่กำหนดให้ไปหาโรงเรียนนะคะโดยจุดที่เชื่อมต่อกันจะต้องเชื่อมต่อกันเฉพาะโรงพยาบาลสถานีตำรวจสนามเด็กเล่นเท่านั้นนะคะเขากำหนดจุดเริ่มต้นนะคะก็คือเริ่มต้นจากบ้านนะคะและไปถึงโรงเรียนนั่นเองนะคะซึ่งคุณครูนะคะก็ มีสัญลักษณ์นะคะ เขียนไว้ให้แล้วนะคะ ว่าสัญลักษณ์อย่างนี้คือบ้าน อย่างนี้คือโรงพยาบาล อย่างนี้คือสถานีตำรวจ สนามเด็กเล่นเป็นยังไง และโรงเรียนเป็นยังไงนะคะ ให้นักเรียน หาเส้นทางนะคะ แล้วลากลูกศรไปยัง โรงเรียนให้ถูกต้องนะคะนี่ครูก็ทำให้เป็นตัวอย่างนิดนึงก่อนนะคะ ก็คือว่าเริ่มต้นนะคะ จากจุดเริ่มต้นจากบ้านนะคะ ข้างๆเป็นอะไรบ้างคะข้างๆบ้านมีโรงพยาบาลใช่ไหมคะเราก็เขียนลูกศรลากไปเลยนะคะ ต่อไปจากโรงพยาบาลก็เป็นสถานีตำรวจนะคะ จากสถานีตำรวจเราไปไหนดีคะ ไปสนามเด็กเล่นนะคะนักเรียนก็สามารถวาดลูกศรหาเส้นทางไปยังโรงเรียนได้นะคะนักเรียนบางคนนะคะอาจจะหาเส้นทางนะคะในการเดินทางที่แตกต่างจากครูนะคะ แต่ก็สามารถไปถึงยังโรงเรียนได้เช่นเดียวกันนะคะ นึกถึงตามหลักความเป็นจริงนะคะ จากบ้านมาถึงโรงเรียนเนี่ยก็สามารถเดินทางได้หลายเส้นทางถูกไหมคะ อาจจะมีเส้นทางที่1เส้นทางที่2เส้นทางที่3ที่แตกต่างกัน แต่ก็สามารถมาถึงโรงเรียนได้เช่นเดียวกันถูกไหมคะ ในข้อนี้ก็เหมือนกันนะคะ วันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ขอให้นักเรียนนะคะทำใบงานอย่างมีความสุขนะคะ อยู่บ้านรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ